สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ เจอกันวันอังคารนะคะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆตัดปะภาพให้สวยงามนะคะ โดยคุณครูจะมีภาพอะไรคะเด็กๆรู้จักไหมคะ ภาพธงชาตินะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยตอนตัดนะคะ ให้ผู้ปกครองเนี่ยดูแลเด็กๆด้วย แล้วให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เวลาเด็กๆตัดครูอาจจะดูพัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็กๆนะคะ มาเริ่มตัดกันเลยค่ะเด็กๆอ่ารูปธงชาติเป็นรูปทรงอะไรคะเด็กๆ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำยังไงคะเด็กๆ ใช้กาวค่ะ ทาไปเลยจ้า ทาขอบๆนะคะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วเราก็เป็นยังไงคะ อ่า ดูให้ตรงแล้วเราก็ปาดติดเลยค่ะเด็กๆ อ่า เสร็จแล้วเด็กๆเขียนชื่อชั้นเลขที่ผู้ปกครองประเมินเด็กๆประเมินถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ